Ja, das war schon fertige Kante. Schon hart.
เมล็ดข้าวของเรา บอกพี่บอกว่าอีกประมาณ2 สัปดาห์เราก็น่าจะเกี่ยวข้าวกันได้แล้วค่ะ
Noch ein bisschen weich.
ค่ะตอนนี้ข้าวของเราก็ใกล้จะสุกหมดแล้วล่ะค่ะ ก็ใช้เวลาผ่านมาก็เกือบปีแล้ว ประมาณ 11 เดือน เราปลูกตั้งแต่ช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้วนะคะ
Da kommt auch nicht Sonne raus. So rein. Guck mal, hier ist auch dünn. Aber nein.
เราใส่แต่ปุ๋ยขี้วัวกับปุ๋ยขี้ไก่ค่ะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี งอกงามได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ มันแค่ขาดน้ำ ถ้าฝนตกเยอะๆหน่อยคงจะดีมาก ข้าวสาลีของเราเป็นข้าวสาลีออร์แกนิกค่ะ ก็จะสังเกตได้ต้นข้าวและรวงข้าวของเราอาจจะไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่ แล้วก็อาจจะไม่ได้ผลผลิตตามที่เราต้องการ แต่เราก็ไม่ซีเรียสค่ะ เพราะว่าข้าวสาลีที่เราปลูกเอาไว้เป็นสายพันธุ์ที่ปลูกไว้สำหรับเพื่อเป็นอาหารสัตว์เท่านั้น ก็ไม่สามารถที่จะนำไปผลิตเป็นแป้งสาลีได้ ช่วงนี้ประเทศเยอรมนีเป็นช่วงฤดูร้อนค่ะ อากาศก็ค่อนข้างจะร้อนหน่อย อุณหภูมิอยู่ประมาณ 25 องศา แต่ว่าแดดค่อนข้างแรงมากเลย วันนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนมาชมไร่ข้าวสาลีของเรา เพราะว่าช่วงนี้ข้าวของเรากำลังสุกเหลืองอร่ามเลยค่ะ ก็ใกล้จะฤดูเก็บเกี่ยวแล้ว อีกสักประมาณ2 อาทิตย์ แต่อันที่จริงช่วงนี้ฟาร์มอื่นเขาก็เริ่มเกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะ ก็อาจจะมีของเราที่ล่าช้าหน่อย เพราะว่าของเราก็ปลูกแบบธรรมชาติก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเร่ง ก็อาจจะมีการเจริญเติบโตช้าหน่อยค่ะ เดี๋ยวอีกสักประมาณ2 อาทิตย์ค่ะ เราก็จะมาเกี่ยวข้าวกัน เดี๋ยวนาก็จะทำคลิปให้ทุกคนรับชมกันนะคะ จะพาไปดูข้าวอีกฝั่งหนึ่ง ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูต้นข้าวสาลีที่เราปลูกไว้ช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ ก็เพิ่งผ่านได้มาประมาณ 3-4 เดือนเอง ต้นข้าวเราก็ยังเขียวอยู่เลย เดี๋ยวไปดูกัน กำลังออกรวงเลย ฝั่งนี้จะโตช้าหน่อย เพราะว่าเราเพิ่งปลูกค่ะ เพิ่งปลูกไปช่วงฤดูใบไม้ผลิเอง
Bei die anderen. Da kann ich nicht gehen. Aber da könnte man auch mal überall
ส่วนข้าวสาลีตรงนี้ก็เป็นข้าวสาลีของเจ้าของฟาร์มวัวค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ อยากจะบอกว่าข้าวสาลีของเจ้าของฟาร์มวัวค่อนข้างจะออกรวงสวยงามมากค่ะ ก็เป็นข้าวสาลีที่ปลูกไว้เพื่อเอาไปผลิตเป็นแป้งสาลี แล้วก็เอามาทำขนมปังเนี่ยแหละค่ะ ช่วงที่กำลังปลูกนะก็เห็นเขาได้ทำการใส่ปุ๋ยเคมีเร่งอย่างเต็มที่เลยค่ะ ข้าวก็เลยออกมาอย่างสวยงาม ข้าวของเจ้าของฟาร์มนี้เขาดูสิ ยาวสวยมากเลย ที่เราไม่ได้ฉีด พวกเคมีเร่งเพราะว่า มันจะเพิ่มต้นทุนเข้าไปอีกค่ะ เราก็เลยทำเป็นแบบออร์แกนิก ก็ใส่แต่แค่ขี้วัวแล้วก็ขี้ไก่พอ ต้นข้าวแล้วก็อาจจะดูแบบ ไม่ค่อยสวยงามเหมือน ฝั่งนี้ ฝั่งขวานี่ปลูกช่วงฤดูใบไม้ร่วง ฝั่งซ้ายปลูกช่วงฤดูใบไม้ผลิ อะไร
Eigentlich schön, aber halt nicht lang.
ของเราก็สวยเหมือนกันนะ แต่อาจจะไม่ค่อยยาวมาก พอได้อยู่ พอเก็บเกี่ยวได้อยู่ค่ะ
Aber vielleicht ist es auch normal bei ihr, weißt
<laughs> นานๆจะเจอต้นแบบข้าวยาว รวงยาวออกรวงยาว นะ ก็ได้อยู่ แต่อันจริงถ้าฝนมันตกเยอะกว่านี้ ข้าวอาจจะ ยาวสวยงามกว่านี้ แต่ว่าอันนี้มันก็โอเคนะ
Naja, wird schon was werden. Bin ich mal gespannt, auf wie viel Kilo, wie viel Tonnen.